ทริปของเราในเช้าวันนี้เริ่มต้นหน้ารีสอร์ทบริเวณเชิงดอยม่อนจิกจ้อง ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง
ครับ ขณะนี้เราก็เริ่มสตาร์ทกันแล้วนะครับ จากจุดที่อยู่บริเวณเนินด้านล่าง วันนี้เราจะขึ้นไป ที่ยอดดอยจิกจ้องครับ ซึ่งเป็นดอยที่เป็นดอยสูงนะครับ แต่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงและ popular เหมือนดอยที่อื่นๆที่แบบขึ้นชื่อทั่วไป แต่ว่าดอยนี้มีเรื่องราวและ story มากมายครับ เดี๋ยวในระหว่างทาง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เห็นยอดข้างบนนั้นไหมครับ นั่นแหละครับ
ตามประวัติของพระธาตุม่อนจิกจ้องฆ้องคำนั้น กล่าวไว้ว่า ในสมัยหนึ่งนั้นหมู่บ้านทุ่งซ่านนั้นเกิดกลียุคด้วยโรคห่าชาวบ้านล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนั้นได้ไปขอความช่วยเหลือจากฤาษีซึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ที่บริเวณตะวันออกของหมู่บ้าน ซึ่งนั่นก็คือดอยปูยักษ์ ฝ่ายฤาษีก็ได้ทำการประทับรอยเท้าของตนเองลงบนผ้าสีขาว และบอกให้ชาวบ้านนั้นนำเอาไปไว้ณจุดที่สูงที่สุดของหมู่บ้าน ซึ่งนั่นก็คือยอดดอยแห่งนี้นั่นเอง และโรคระบาดก็หายไปจริงๆ จึงทำให้เกิดเป็นความศรัทธาของชาวบ้านขึ้นมา และสงบสุขมาตั้งแต่นั้น
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ครึ่งทางแล้วนะครับ 3 กิโลเมตร กว่าๆนะครับ 3.06 กิโลเมตรที่ ความสูง 898 ครับ และถ้าใครไม่รู้ครับ ตรงนี้เป็นจุดครึ่งทางที่มีจุดชมวิวอยู่ด้วยนะครับ ซึ่ง ต้อง บอกว่าถ้าเกิดใครเดินเลยไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ผมเรียกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน ตรงนั้น จะอาจเลยไปนะครับ ต้องมีเนินนิดๆขึ้นมานะครับ วันนี้มีต้นสนขึ้นด้วยนะครับ เรียกว่าเราใช้เวลาอยู่ตรงจุดครึ่งทางนี้สักพักใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นทะเลหมอก ได้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห อันนี้เรียกว่าฟูลพาโนรามาเลยครับ ใครสนใจนะครับ รอบหน้ามาเองนะครับไม่ใช่ <laughs> บอกได้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอ๋นะครับ ที่แบบโอ้โหพามาแค่จุดครึ่งทางนี้ก็ฟินละ เอาละครับ และจุดต่อไปซึ่งเราก็คาดเดากันว่าน่าจะเป็นจุดนั้นครับ นั่นก็คือ บริเวณยอดสามเหลี่ยมข้างบนนั่นเองนะครับ นี่นะครับ โอเค ไปกันต่อ
และยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่สะท้อนให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุม่อนดอยจิกจ้องฆ้องคำแห่งนี้ จนได้รับสมญานามว่าขุนเขาแห่งศรัทธา ภูชี้ฟ้าแห่งเขลางนคร
ตอนเลือกรูปมันจะเครียดนะว่าไม่ถ่ายมาเยอะ
จะเคาะนะฮะแต่ที่นี่ขึ้นไปถึงยากกว่าเราก็ต้องเคาะอีกนะครับ
Doi Jig Jhong จึงนับเป็นโบราณสถานที่สำคัญ แต่ก็ได้ถูกทอดทิ้งมาเป็นเวลาช้านานมาก จนกระทั่งได้รับการปฏิสังขรณ์อีกครั้งโดยครูบาแก้ว หรือพระธาทวัฒน์ธนวัฒโน จนกลายเป็นที่รู้จักของชาวลำปางมากยิ่งขึ้นในทุกวันนี้ นอกจากจะเป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาแล้ว Doi Jig Jhongฆ้องคำแห่งนี้ยังเป็นสนามซ้อมชั้นดีของนักวิ่งสายวิบาก หรือนักวิ่งสายเทรล แต่ยกเว้นผมนะครับ
1,210 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ และนี่คือวิวนะครับ ไปกันครับ
หลังจากที่เพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์และการถ่ายรูปเกือบ100ช็อต ก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่เราจะต้องกลับลงไปยังจุดสตาร์ท แต่เราเลือกที่จะลงไปในเส้นทางที่ไม่มีใครคุ้นเคยเท่าไหร่
ตอนนี้เราก็ออก
และ
นอกเส้นทางกันนิดหน่อยนะครับ เราอยากจะไป สำรวจดูอีกหน่อยว่าตรงยอดทางด้าน ทิศเหนือ <laughs> สันทิศเหนือเนี่ยครับเป็นยังไงนะครับ ก็คงจะสวยอีกแบบนะผมว่า นี่ครับ อันนี้คือหมอกที่กำลังลอยตัวยกสูงขึ้นนะครับ ยิ่งสายก็ ยิ่งสูงครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบมาเช้าๆถ้าจะเก็บหมอกนะ เนี่ย ผมว่าคนเลี้ยงเขาเก่งนะเนี่ย ให้มันอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เป็นทางลงอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ นี่ เป็นเวลา 10:30 น.นะครับ และเรากำลัง อยู่ในเส้นทางใหม่จริงๆก็คือ <laughs> หลงครับแต่ว่ากำลังหา รูทกลับไปทางเดิมนะครับตอนนี้กำลังเลาะหน้าผาอยู่ครับ เจ๋ไปนู่นแล้ว ในที่สุดก็เจอทางออกนะครับ เดินหลงนิดหน่อยฮะแล้วก็เลาะหน้าผามานะครับแล้วก็มาเจอทางลงตรงนี้นี่ครับ เห็นไหมข้างหน้าก็เป็นทางแท้งน้ำขึ้นไป โอ้โหออกมาได้ไงตอนนี้แบบ เจ๋นี่เซนส์ในการมองลาย <laughs> ทางป่าที่สุดยอดจริงๆ โอ้ย มันมีเรื่องตื่นเต้นเยอะมากครับ <laughs> กล้องเกือบหาย2 ทีครับแต่ตอนแรกใช้ไว้สมานหาได้ครับแต่ตอนที่2นี่โอ้โหถ้าพี่เอไม่ช่วยนี่ตายเลย <laughs> กล้อง พอดีถอดสนับเข่า แล้วก็กล้องตกอยู่แถวนั้นดีนะมีขาตั้งเอาละเดี๋ยวลงไปถึงรถแล้วอีกประมาณ2 กิโล ไม่ถึง2 โล ก็เดี๋ยวพักละครับแล้วเดี๋ยวเจอกันข้างล่าง ละเอากล้องเก็บละเดี๋ยวหาย สวัสดีครับ อันนี้ขึ้นมารอบที่เท่าไหร่แล้วครับ อันที่หนึ่งโอ้โห ขึ้นตอนนี้ด้วยแบบว่า ใจเด็ดมาก 12.15